คุณว่าอะไรทำให้ใครบางคนยอมจ่ายมื้ออาหารเช้าที่มีราคามากกว่า 1 ล้านบาท อย่างที่แจ๋เคยเล่าให้ฟังนะคะ อาหารเช้ามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เริ่มตั้งแต่ไม่มีใครกินอาหารเช้า หรือไม่อยากกินอาหารเช้า จนกระทั่งถึงในปัจจุบันที่ เริ่มมีห้องอาหารเช้าสำหรับคนที่ร่ำรวย แต่คำถามคือคุณคิดว่าอาหารเช้าเนี่ยจะไปได้ไกลมากแค่ไหนในแง่ของราคาของมัน คุณจะยอมจ่ายให้กับค่าอาหารเช้าของคุณในราคาเท่าไหร่คะ ลดพุงลดปวดหลังกับโค้ชแจ๋อรุณสวัสดิ์ค่ะ อาหารเช้าต่อไปนี้บางอย่างมีเสิร์ฟเป็นประจำค่ะ แต่บางอย่างคืออาหารที่เกิดขึ้นในวาระพิเศษ แต่ที่มีเหมือนกันก็คือ มันไม่ใช่อาหารราคาธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่ว่าราคาเนี่ยแพงมากๆ จนกระทั่งบางทีมหาเศรษฐีบางคนก็อาจจะขยาดไปเลย เพราะนึกว่ามันเป็นอาหารที่แบบพิเศษวิลิศมาหราอะไร แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นอาหารที่ธรรมดามาก มันคือแพนเค้กกับเบเกิลนั่นเองค่ะ ที่โรงแรมเรดิสันบลูเอตวาริเดียนนะคะ ที่เมืองแมนเชสเตอร์ เชฟแมทธิวดาวส์ค่ะ เชฟประจำห้องอาหารหรูอย่าง Opus One ได้สร้างสรรค์แพนเค้กขึ้นมาจานหนึ่งค่ะ เป็นแพนเค้กที่เรียงซ้อนกันหลาย ๆ ชั้น ด้านในเป็นไส้ lobster คาเวียร์และทัฟเฟิล โดยมีซอสเคียงคู่เป็นซอส hollandaise ที่ทำจากแชมเปญดอมเปริยองนั่นเอง แพนเค้กก็คือแพนเค้กค่ะ กรรมวิธีมันไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย แต่และที่จริง ๆ วัตถุดิบที่ใช้ก็ไม่ได้ประหลาดโลกอะไร ทว่าราคาของแพนเค้กจานนี้ค่ะ อยู่ที่ 1,330 เหรียญหรือคิดเล่น ๆ นะคะ ก็คือประมาณเกือบ 40,000 บาท แต่ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมถึงมีคนกินนะคะ แต่มาดูในจานที่ 2 กันค่ะ ประมาณ1,000เหรียญหรือประมาณ 30,000 บาทเหมือนกัน ก็คือเบเกิลของโรงแรมเวสตินในนิวยอร์กค่ะ ตรงข้ามกับไทม์สแควร์ ที่นี่เสิร์ฟอาหารเช้าจานหนึ่งซึ่งดูธรรมดามากคือเบเกิลกับครีมชีสค่ะ แต่ที่พิเศษก็คือเชฟแฟรงค์ทูฮาร์กบรรจงทำครีมชีสจากเห็ดทัฟเฟิลขาวอัลบาและตกแต่งด้วยโกจิเบอร์รี่ค่ะ แต่เขานำโกจิเบอร์รี่เนี่ยไปแช่ในไวน์ริสลิงซะก่อน แล้วออกมาทำเป็นเยลลี่สีขาวขุ่นวางลงบนครีมชีสอีกที จากนั้นก็เอาทองคำมาประดับประดาเพิ่ม ออกมาเป็นเบเกิลหรูที่หน้าตาไม่แตกต่างจากเบเกิลครีมชีสทั่วไป แต่มีสีขาวและสีทองแบบวิบวับวิบวับดูสวยงามมากๆ แต่สนนราคาอยู่ที่ 1,000 เหรียญหรือประมาณ 30,000 บาทเท่านั้นเอง อาหารเช้าอีกหนึ่งจานนะคะที่ลือเลื่องชื่อมาก ก็คือจากร้านอาหารในนิวยอร์กนะคะ นั่นคือร้าน Norma's นะคะ เป็นร้านที่อยู่ในโรงแรมเลอพาร์เกอร์เมริเดียนนะคะ ที่นี่เป็นร้านหรูอยู่แล้วค่ะ แต่อาหารเช้าจานพิเศษเนี้ยเป็นไข่ค่ะ พูดง่ายๆก็คล้ายๆไข่เจียวที่ยังเยิ้มๆอยู่ หรือที่เรียกว่า frittata แต่เขาใช้ lobster 1 ปอนด์มาทำไข่ frittata ค่ะ เมนูนี้ใช้ไข่มากมายถึง 6 ฟอง วางลงบนมันฝรั่งทอด ราดทับด้วยคาเวียร์จำนวน 10 ออนซ์ ที่จริงแล้วถ้าเปรียบเทียบกับ 2 จานแรก จานนี้ราคาจะถูกกว่า เนื่องจากเป็นจานใหญ่ไม่มีทางที่ใครจะกินหมดได้คนเดียว ดังนั้นจึงทำเป็นเวอร์ชั่นจานเล็กสำหรับ 1 คนให้ด้วย สนนราคาในราคาเพียง 100 เหรียญเท่านั้นหรือประมาณ 3,000 บาทผ่านกันไป 3 จาน ต้องบอกเลยว่ามีทั้งหลักพันและก็หลักหมื่น ที่จริงแล้วนะคะ ราคาบุฟเฟ่ของอาหารโรงแรมหรูในเมืองไทยของเราเนี่ยค่ะนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ 700 800 1,000 หรือ 2,000 บาทนะคะ ซึ่งก็มีคนยอมควักกระเป๋านะคะ แต่มีอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เราเรียกว่าอาหารเช้าซินเดอเรลล่าหรือ Cinderella Royal Table Breakfast ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นการซื้อประสบการณ์มากกว่า เพราะจัดขึ้นที่ปราสาทซินเดอเรลล่าในดิสนีย์เวิลด์ฟลอริดาค่ะ คนที่จะสนุกสนานกับอาหารเช้าแบบนี้ที่สุดก็น่าจะเป็นเด็กๆที่หลงใหลในเทพนิยาย เพราะในการทานอาหารเช้าแบบนี้จะมีการมอบมงกุฎให้ใส่พร้อมกับลูกโป่งแล้วก็มีเค้กเจ้าหญิง รวมไปถึงมอบรองเท้าแก้วให้ด้วย เพื่อให้นำรองเท้าแก้วเนี่ยให้ใส่กันไปเดินเล่นกันไปในช่วงกินอาหารตอนเช้านะคะ ทุกคนจะได้เป็นเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายในปราสาทซินเดอเรลล่าของแท้ๆ แต่ถ้าถามว่าอาหารเช้าคืออะไรบ้าง คือบอกเลยว่ามันเป็นอาหารที่ธรรมดามาก ก็คือมีแค่ขนมปังต่างๆ อาหารจานหลักก็คืออย่างเช่น French toast เครปปู และอื่นๆ แต่ที่แน่ๆค่ะ คุณจะได้ร่วมโต๊ะกับเหล่าเจ้าหญิงในดิสนีย์ต่างๆค่ะ เรียกว่าเป็นการขายประสบการณ์กันมากกว่า เพราะคนที่มานะคะก็จะได้รู้สึกแบบว่าเป็นหนึ่งองค์หญิงเลย แต่ถ้าสำหรับท่านที่อยากได้ประสบการณ์ของฮิปสเตอร์ในราคาเศรษฐีและเศรษฐีที่ใจบุญ คุณอาจจะต้องแวะที่ Tangbury Coffee House ในอังกฤษค่ะ เพราะที่นี่เสิร์ฟแซนด์วิชอาหารเช้าที่เรียกว่า Bacon Bling เป็นแซนด์วิชอาหารเช้าราคา 256 เหรียญหรือประมาณเกือบ 8,000 บาท จุดเด่นของ Bacon Bling ก็คือเป็นเบคอนที่ทำจากหมูสายพันธุ์พิเศษที่หายากนำมาปรุงกับทัฟเฟิลผัก watercress เชฟรอน และก็ไข่ และโรยด้วยผงทองคำแท้ๆที่เสิร์ฟพร้อมกับขนมปัง สาเหตุที่อาหารเช้าชนิดนี้มีราคาแพง เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งจะแบ่งให้กับองค์การการกุศล 2 แห่งนะคะ ที่นำไปช่วยเด็กๆในสวาซีแลนด์ ให้ได้เรียนรักบี้ แล้วก็ช่วยองค์การทหารผ่านศึกที่พิการให้ได้กลับมามีชีวิตปกติอีกครั้ง และแน่นอนที่สุดค่ะ ร้านนี้นะคะก็คือร้านพอฟิลิปนะคะ ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาจะทำเมนูนี้ขายไปตลอดกาลเลยค่ะ ตราบเท่าที่ยังทำเงินเพื่อการกุศลได้อยู่ เพราะเขาคิดว่าราคาแพงเป็น 3 เท่าของที่ควรจะขายจริง ก็หวังว่าจะสามารถนำรายได้นะคะ ไปมอบให้กับการกุศลนั่นเอง เราได้เห็นไปหลายจานแล้วที่มีราคาค่อนข้างสูงจนถึงสูงมาก แต่ตอนนี้แจ๋จะมาพามาถึง2จานสุดท้ายที่สูงมากๆ เพราะมันเป็นอาหารเช้าที่เกิดในเขาเรียกว่าวาระพิเศษนะคะ จากร้านอาหารเช้าของร้านโดนัทที่เรียกว่า Krispy Kreme นั่นเอง หลายปีก่อนนะคะ Krispy Kreme ในอังกฤษเคยเฉลิมฉลองสัปดาห์โดนัทแห่งชาติค่ะ โดยทำโดนัทที่แพงที่สุดในโลกออกมามันเป็นโดนัทช็อกโกแลตหรูหราที่ใช้เยลลี่ทำจากแชมเปญดอมเปริยอง และมีทองคำ 24 กะรัตประดับตกแต่งโรยด้วยผงทองคำและมีเพชรเม็ดจิ๋วที่กินได้ค่ะ ประดับอยู่ด้วย Krispy Kreme ขายโดนัทนี้พร้อมกับบริจาคเงินเพิ่มเติมอีก 10,000 ปอนด์นำไปช่วยเด็กๆที่มีอาการป่วยทางสมองค่ะ ว่าง่ายๆก็เป็นการขายประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่อาหารเช้าที่แพงยิ่งไปกว่านี้ค่ะ มีจุดเด่นอยู่ที่ตัวอาหารเช้าจริงๆ ก็คืออาหารเช้าแห่ง West End ค่ะนะคะ เรียกว่าเป็น Breakfast at Tiffany นะคะ ซึ่งปรากฏว่านะคะ เป็นจัดขึ้นโดยบริษัทเหล้าจากฝรั่งเศสนะคะ จากแชมบอร์ดนะคะ ได้จัดงานนี้ขึ้นกับอาหารที่มีราคาสูงถึง 37,600 เหรียญ หรือว่าประมาณ 1 ล้านบาทนั่นเองถามว่าอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยมากกว่า 1 ล้านบาทเนี่ยเขาเสิร์ฟอะไร คำตอบนะคะ เป็นแค่ครัวซองค่ะ ที่มีทองคำและอัญมณีที่กินได้ เสิร์ฟมาพร้อมกับแยม Red Currant ที่นำเมล็ดออกโดยใช้แรงงานคนกับกาแฟขี้ชะมดค่ะ และแชมเปญค็อกเทลของแชมบอร์ดนั่นเอง โดยขวดที่เสิร์ฟนะคะ เป็นทองคำประดับประดาด้วยไข่มุกและเพชร ถือว่าเป็นอาหารเช้าที่หรูหรามากที่สุดในโลกแต่ถ้าใครชอบกินอาหารเช้าหนักๆก็อาจจะไม่อิ่มนะคะ เพราะมีแค่ครัวซองกับแยมเท่านั้นแหละค่ะ ประวัติศาสตร์อาหารเช้าก็เหมือนประวัติศาสตร์มนุษยชาติค่ะ มันซับซ้อนขึ้น หรูหราขึ้น ห่างไกลผู้คนทั่วไปมากขึ้น การมองดูราคาและวิธีที่ผู้คนปฏิบัติต่ออาหารเช้า จึงบอกอะไรกับเราได้หลายอย่างเหลือเกินค่ะ และพรุ่งนี้จ๋าจะมาเล่าถึงอาหารเช้าบนเตียงค่ะ ว่ามันจะหรูหรา โรแมนติก หรือธรรมดาแค่ไหน